สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน มาแล้วนะจ้า มารายงานตัวแล้วคนใช้มารายงานตัวแล้วค่ะ มาจะถ่ายคลิปให้เจ้านายดูแล้วเด้อค่ะเด้อเจ้านาย เจ้านายค่ะ มาเบิ่งมื้อนี้เด้อว่า โอ้ยเบิ่งภายนอกก่อนเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งเลาะเลาะภายนอกซะก่อนกระเจ้าลงอันนี้ก็ เขาเอิ้นหยังก็ทาพื้นสำรองบ่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ข้างนอกเขาจะเขาเจ้าก็รองพื้นไว้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ สร้างเพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นเข้าต่อเนื่องก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ยืนทั้งหนีท่าเลย
อืมเพิ่นก็เก็บเมื่อนี้เพิ่นเก็บขอบให้เด้อพี่น้องค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งสีข้างในกันเลยบาดนี้ว่ามันสิงามบ่ ไป มาดูนำกันมาดูนำกัน มาดูนำกันมาดูนำกันจ๊ะเอ เพิ่นเก็บข้างบนเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้สร้าง สร้าง ที่น่ารักของข่อยเก็บข้างบนให้ นี่ค่ะ เพิ่นเก็บข้างบนก่อนนี่แหละคือสีจริงแล้วเรียบร้อย สองสามรอบเด้อพี่น้องเขาลงสีให้ข่อย นี่ เบิ่งนั่นนี่ นี่แหละค่ะ มันเป็นสีเป็นสีเขียวอ่อนๆเด้อพี่น้อง ฝ้าเพิ่นก็เก็บให้แล้วเรียบร้อย หลังคาก็ทำให้แล้วเรียบร้อย งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเป็นสีเย็นตาเด้อพี่น้องค่ะ อืม เบิ่งนี่นี่ จะเป็นสีเย็นตา เขาเจ้าเก็บข้างบนให้ยังบ่แล้วดอก ก็คอยเก็บไป เบิ่งสร้างเพิ่นเบิ่งคือง่ายเด้ครับ แต่บ่ง่าย มันต้องแบบมันต้องละเอียดอ่อน หมู่ข่อยเฮ็ดทาสีสิเฮ็ดคือบ้านเจ้าของ อยากให้มันงามเพิ่นว่าจั่งซี้ เนาะพี่น้องนี่ล่ะสีจริงของเขา จะเอมาเบิ่งหน้าคนใส่นำบัดนี้ นี่ล่ะพี่น้องค่ะ เจ้าเก็บขอบจะเป็นสีอย่างนี้ล่ะ เบิ่ง เขียวอ่อนๆเขียวแบบอ่อนอีหลีเด้อพี่น้องเขียวแบบใบตองอ่อนน่ะ ใบตองอ่อนๆน่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องดีใจนำบ่จ้ะ ใกล้จะเสร็จแล้วสวยบ่ค่ะสวยพอ มันเป็นสีแบบทาสีเข้าไปมันดูแบบ ดูแบบมีมิตินะพี่น้องดูแบบ แบบจังใดล่ะแบบรู้นะ <laughs> ขนาดยังบ่แล้วเด้อพี่น้องถ้าเสร็จนี่จะสวยขนาดไหนลองคิดดู ขนาดยังบ่แล้วนะยังงามเลยพี่น้องค่ะบุยบุย ย่องว่าสั่นพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งใกล้ๆเด้อสีมันนะ ถ้าเป็นใกล้ๆมันก็คือเป็นแบบมันเป็นน้ำกล้องมันด้วยพี่น้องกล้องมันแบบมันบ่ซองแบบเป็นสีเป็นสีเนี่ยพี่น้องค่ะ อืมนี่แหละ อย่าไปหายืนเบิ่งมุมดีๆเด้อพี่น้องสิให้เบิ่งคักๆว่างามบ่พี่น้องว่างามบ่ค่ะสีบ้านมนนี่แหละค่ะ มันจะเป็นสีเขียวแบบนี้แหละพี่น้อง เขียวใบตองอ่อนเออถ้าหันมาทางนี้ใครเนี่ยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เมื่อนี้เขาเจ้าเก็บมุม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 บ่แม่นมุมมุมค่ะพี่น้องมุมข้างเทิงแต่ยังบ่ได้แล้วเด้อค่ะฝ้ายังมุมยังคันละเก็บละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวผมสิเก็บใหม่ทามุมพวกมุมข้างในมันนะเขาต้องแบบเอาบันไดขึ้นไปค่ะบันไดเขาเจ้าเอาบันไดขึ้นไปก็เขาไปทาสร้างทาสีกับสามคนผลเด้มื้อนี้เขามาเก็บมุมแล้วก็เก็บรอยร้าวเด้อพี่น้องรอยร้าวนี่เนียบเลยเด้อสิบ่เห็นเลยพี่น้องค่ะโทนข้างนอกก็จะเป็นสีเขียว เขียวใบตองอ่อนแบบนี้แหละพี่น้อง งามบ่ค่ะนี่เขาเจ้าก็เอาผ้ายางนี่ห้องพี่น้องผ้าพลาสติกห้องเวลาเขาทาสีเนาะค่ะเนาะพอเขาทาแล้วเขาก็เอาอันเอาเกียงบ่มาขูดขูดขูดจะให้ดูทุกมุม นี่คือสีแท้แล้วเด้อนี่พี่น้อง นี่เขาลงครบให้แล้วตอนนี้มีแต่เก็บงานเล็กน้อยๆทั้งลุมแบบนี้ค่ะสร้างเขามามืออื่นเขาก็จะมาเก็บทั้งลุมนี่แหละ ส่วนข้างนอกเขาจะเป็นสีเหลืองเลยพี่น้อง เหลืองอ่อนนี่เด่นอ่อนกับอ่อนปานใดเด้อเขาสิออกเข้มจักน้อยค่ะสีข้างนอกสิให้มันเข้มจักน้อยพี่น้องค่ะ อืมนี่ก็จะเป็นห้อง อันนี้ก็ทาแต่เมื่อวานดอกอันนี้เขายังบ่เก็บดอกพี่น้องจะเป็นสีครีมตัวนี้ ออกเหลืองเหลืองสีไข่นะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นสีครีมสีไข่เด้อนี่บ่แม่นขาว มันจะมีแบบเหลือง เหลืองขาวผสมกันนะพี่น้องว่าบ่ถูก นี่คือสีเย็น เดี๋ยวเขาสิซ้ำให้อีกรอบหนึ่งอ่ะนี่เขาสิเก็บมุมเก็บจังให้มันเรียบร้อยเพิ่นบอก แต่ว่าสร้างมาบอกถ้าเป็นนั่นถ้าเป็นผมผมผมมักห้องสุดท้ายเด้อมันติดกับห้องไอ้ยังก็ห้องน้ำแล้วก็วิวทิวทัศน์ก็ดีอีกอย่าง มันบ่มีแสงเขานำค่ะว่ะอืมถ้าห้องแรกนะแดดส่องเต็มๆเลยเขาปิดผ้าม่านคือเก่าแล้วมันก็มืดคือเก่าแล้วพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหม่องพวกปลั๊กไฟหรือพวกทีวีเนาะพี่น้องค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง ถ้าเขามีเงินเขาก็ซื้อทีวีจอใหญ่ๆมาติดเลยแปดสิบหกนิ้วแปดสิบสี่นิ้วพี่น้องค่ะ ทีวีจอใหญ่ๆเลยห้องนี้ ติดเลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิให้พอเพชรไปหาดาวทีวีมาก่อน ของมนนะมือถือหน่อย นี่เห็นบ่ห้องห้องนี่ค่ะสิเป็นแบบห้องแรกนี่คือ แดดมันสิเข่าพี่น้องเห็นบ่เข่าทุกมุมเลย มันจะร้อนห้องนี้น่ะ อืม แต่มันก็บ่ฮ้อนดอกพี่หมองเขาเจ้าติดแอร์มาก่อนใช่ไหมคุณค่ะคุณหมองเขาติดแอร์เขาเฮ็ดสายเขาก็เดินไฟเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะคอยมักแต่ห้องน้ำห้องน้ำมันใหญ่ นี่เป็นอหย่างสีฟ้าตกลงมาใส่นะ เดี๋ยวเอาเก็บให้ เขามักแต่ห้องน้ำเลยเนาะ น้ำมันใหญ่ กว้างกว้างดีห้องน้ำมัน เฮ็ดแบบสไตล์ เมืองนอกเลยเด้พี่น้องค่ะบ้านก็คือบ้านแล้วเนาะเจ้าอันเจ้าของบริษัทเพิ่นก็จบมาจากนอกเนาะพี่น้องค่ะ อืม นั่นแหละสวยงามดีใจนำบ่พี่น้อง ดีใจนำมนต์บ่ค่ะ <laughs> บ้านคนใช้มนต์นะคะ บ้านคนใช้ คนใช้น้องมานา จะยอมเป็นแต่ขี้ข้าน้องมานาคนเดียวเท่านั้น นะคะพี่น้องค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพราะน้องมานา กับบ่าวเพชรนะคะ กับบ่าวเพชรนะคะกับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่ยังรักสาวสาวมนและกับบ่าวเพชรและก็น้องมานาเด้อพี่น้องค่ะส่วนใครไม่รักก็ไม่เป็นไรเราเอาแต่คนรักเราดีกว่านะคะ เอฟ ซี รักมนเท่าไหร่มนยิ่งรักกว่า มากกว่ายิ่งเท่านั้นเด้อพี่น้อง มันเป็นสีเย็นตาพี่น้องค่ะอืม เลือกเองเด้อค่ะ คนใส่มนเลือกเอง สวยป่ะค่ะพี่น้องสวยป่ะ อืมแล้วสีเงยขึ้นทางเทิงฝนฟ้าขยางรูพี่น้องเป็นฝ้าหลุมนะ เพิ่น สิให้เบิ่งเด้อแต่ละมุม นะ เบิ่งหมุนหมุนพี่น้อง นี่คือเบิ่งมุมฝ้าข้างบนเด้อพี่น้องค่ะ หมุนหมุนหมุนเออแล้วก็อันมีเอื้อยเพิ่นถามเนาะ เอฟ ซี เฮานั่นแหละว่าน้องมนมองระเบียงมองระเบียงที่มนถ่ายนะ เพิ่นสิตีฝ้าคือกันบ่ตีคือกันค่ะตีคือกันค่ะเอื้อย ตีคือกันเด้อค่ะเด้อมีฝ้าเหมือนกันถ้าสีเสร็จก็ฝ้านี่แหละจะเข้ามากับฝ้าในห้องน้ำนะคะ นี่แหละอันนี้คือเป็นมุม หมุนให้เบิ่งเด้อหมุนมุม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 คุณ เออ เป็นไงคะ สวยไหมคะ อืม งานยังไม่เสร็จสมบูรณ์เด้อ ส่วนนี้ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องก็มีแต่ถ่ายให้เบิ่ง ทาสีซื่อๆเด้อพี่น้องก็สิเป็นอาทิตย์พู้นแหละยังบ่มีหยังคืบหน้าคือสร้างเขาก็เก็บแต่สีอย่างเดียวตอนนี้ส่วนเสานี่ก็จะเป็น สีขาวเด้อเสานี่ทาสีขาว ขาว ขาวกับบัวหน้าต่างก็สีขาวมันจะได้ตัดกันกับสีเหลืองข้างนอกเด้อพี่น้องเลือกเอง ส่วนสีกันเปื้อนข้างลุ่มก็สิเป็นสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลออกเข้มแต่หน่อย คือกันเปื้อนทั้งขางนะพี่น้องค่ะ อืมแบบเชิงชายค่ะกับสีน้ำตาลคือกัน เนาะค่ะเนาะ ที่โทษปาที่โทษโอ้ย ขอนั่งนี่เด้อบ้านเจ้านาย คนเจ้านาย <laughs> เจ้านายเสือแดงหน่อยนั่งอยู่คน เดี๋ยวพี่น้องจะให้เบิ่ง เบิ่งมุมนี้แจ้งเงินพี่น้อง นั่งหน้าบ้าน สีเย็นตา ใครแต่มันบ่เอาดอกพี่น้องพออยู่อยู่เด้อ คน คน มานาหน่อย ย่างอยู่พี่น้อง ระเบียง เอาละพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณจากใจขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเด้อพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจมากๆเด้อพี่น้อง ฮัก เอฟ ซี ทุกคน รักมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติเตือนมาเด้อพี่น้องค่ะอันใดบ่ดีก็สิไปปรับปรุงเด้อพี่น้องก็สิทำตามถ้าผู้ใด แนะนำในทางที่ดีก็สิไปปรับปรุงในทางที่ถูกต้องนะคะเนาะถ้าผู้ใดแนะนำในทางที่แบบบ่ดี ก็บ่ปรับปรุงเด้อพี่น้องก็ ก็ยังเป็นคนเก่าคนเดิมบ่มีวันเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องค่ะ เอาเฉพาะคนที่เพิ่นฮักเฮาอีหลีผู้หวังดีอีหลีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่หวังดีเฮาเฮาบ่สนเด้อพี่น้องค่ะ เฮาสนแต่คนที่ฮักเฮา พอนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย